คิดว่าบริหารรัฐกิจตัวอย่างที่อ่านแล้วแบบโอ้โหก็คืออ่าลองไปดูสิงคโปร์สิงคโปร์นี่แบบได้อ่านนโยบายโควิด
อืม อืม
ซื้อวัคซีนของสิงคโปร์
อืม
ที่โควิดเพิ่งเพิ่งมาใหม่ๆต้นต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสิงคโปร์ตั้งคณะกรรมการเลยบอกว่าดูแลเรื่องวัคซีนคณะกรรมการก็เป็นพวกผู้เชี่ยวชาญพวกหมอพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็บอกว่าโอเค
อืม อืม
what is winning
อืม
การชนะของเราคือพอ
คือโคตรสิงคโปร์เลยนะ คือเริ่มต้นขึ้นมาก็ต้องแบบตั้งอันนี้ก่อน
แม่งโคตรแบบเป๊ะตามตำรานะบอกว่าเป้าหมายของเรา
เออ ๆ ๆ ๆ
winning หมายความว่าพอวัคซีนออกมาปุ๊บคือผ่าน try ปุ๊บได้รับอนุมัติปุ๊บเนี่ยสิงคโปร์ต้องได้ทันทีอันนี้คือ
อืม อืม
what is winning ก็ทุกคนก็ตกลงพร้อม
อืม
where to play คือสิงคโปร์ไม่ได้มีฐานการผลิตวัคซีนอะไรตอนนั้นแล้วก็ตอนนั้นแม่งมีวัคซีนเต็มไปหมดประมาณ
อืม อืม
สี่สิบ กว่าอย่าง เชื้อตาย viral vector เอ็มอาร์
อืม อืม
เอ็น เอ อะไรแบบเยอะไปหมดสิงคโปร์แบบกูจะเล่นอันไหนดีวะมันต้อง
อืม อืม
where นี่มันต้องเลือกใช่ไหมว่าจะว่าจะตามอันไหนก็บอกว่าขั้นนี้มัน
อืม จะแทงอันไหน
เออจะแทงอันไหนอะไรนะมามาเต็งใช่ไหม
เออ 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 ม้าเต็ง ม้าเต็ง ม้าเต็ง
สิงคโปร์บอกว่ากูเอาทุกอัน
อืม
บอกว่าเพราะตอนนี้ตอนนี้ไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนจะออกมาสำเร็จก็เลยจาก
อืม
สี่สิบ ก็ลดลงมาเหลือประมาณ ยี่สิบนะตามที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าน่าจะมีโอกาสสำเร็จมากที่สุดแล้วก็ติดต่อทุกอันเลยโดยใช้เส้นใช้อะไรเงี้ยคือไอ
อืม อืม คือทำทุกอย่างอะ
โมเดอร์นานี่ก็เจ้าของเนี่ยมีนักเรียนทุนสิงคโปร์ซึ่งเคยเป็น postdoc ทำงานอยู่ก็ใช้เส้นเข้าไปหาอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า
อืม อาๆ ๆ ๆ ๆ
how to win เหรอ
อืม
จ่ายเลยคือยังไม่สนนะว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จจะผ่านการทดลองไม่ทดลองจ่ายเลยคือซื้อเลยตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าสำเร็จไม่สำเร็จ
อืม อืมอืม อืม คือแทงอะเอาเงินวางเลย
อ่าคือ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ยังไงเรามีเงินเราก็ใช้เงินคือไปกว้านวางมาหมดเลยนะทุกอันว่าถ้าอันนี้สำเร็จเราขอก่อนนะนี่สำเร็จเราขอก่อนนะอันนี้คือ how to win กูจะเอาแล้วกูมีเงินแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญแล้วก็ทรัพยากรก็แน่นอนใช่ไหมทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องนักวิทยาศาสตร์ทั้งเรื่องเส้นทั้งเรื่องอะไรนี่ใช้หมดทุกอย่างแล้วก็ติดตามตลอดเวลาคือสิงคโปร์นี่รู้ตั้งแต่ก่อนที่โมเดอร์นาจะผ่านไอ้ไอ้ trial แล้วคือรู้ว่าแม่งผ่านแน่ผ่านแน่แม่งก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วแบบพร้อมพอผ่านปุ๊บสิงคโปร์ได้ก่อนแล้วก็ฉีดนำโด่งก่อนทุก
อืม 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 ๆๆอืม อืม อืม อืมอืม อือ ๆ เอฟ ดี เอ อา ๆๆอาผ่านแน่ อาๆๆ อืม อืม
ทั้งๆที่คนอื่นเขายังนั่งอ้าปากหวออะไรซื้อไหนดีต้องติดต่อใครคือสิงคโปร์แม่งพร้อมได้วัคซีนเป็นเจ้าแรกอ่าแล้วโหแม่งตรงตามตำราทุกอย่างออกมาใช้ได้บริหารรัฐกิจก็ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม อืม ซึ่งเพราะว่าเขาอะก็รู้จักตัวเองดีว่าสิ่งที่เขามีคือเงิน สิ่งที่เขาไม่มีหรือมีน้อยก็คือคนเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
แล้ว แล้วสิงคโปร์ก็เป็นที่รู้จักดีอยู่แล้วในโลกว่าแบบว่า เขาเรียกอะไร ลงทุนกับทรัพยากรบุคคลสูงมาก ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือกูมีเงิน แล้วกูต้องรักษาคนเอาไว้ มันก็คือวิสัยทัศน์
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหม มันก็คือ goal ใช่ไหมว่าเราจะ keep ให้สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นผู้นำทางด้านทรัพยากรบุคคล
อืม อืมอืมแล้วก็เห็นมาตั้งแต่ไก่โหว่าเนี่ยเรื่องใหญ่แน่แล้วก็เห็นมาตั้งแต่ไก่โหว่ายังไงก็ต้องวัคซีนเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรก็ต้องรีบทำตอนนี้เงินนี่ไม่เกี่ยงเอาเลย
อืม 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 อือๆ อืม อืม
ซื้อไว้ก่อนเลยแล้วก็วัคซีนทั้งหลายที่ซื้อไว้ที่แบบว่าไม่ผ่านปรากฏไม่สำเร็จก็เยอะแยะก็บอกว่าเสียไป
อืม อืม เออ
เป็นคอสที่ที่ยัง ไงก็
Fixed cost ที่สามารถที่จะเสียได้
ยังไงก็คุ้มสุดท้ายแล้ววัคซีนออกมาปุ๊บเราได้ก่อน
ก็คือ achieve goal ที่บอกว่า winning คือการได้วัคซีนก่อนทันทีที่ได้รับวัคซีน
ทันทีที่
โอ้โฮ ประทับใจ ก็นี่แหละ
เรากลับมาคิดถึงประสบการณ์เรา
<laughs>
<laughs> ตามต้อย ๆ ๆ ๆ อา
ค่ะ แล้วก็แบบฉีดวัคซีนไปก็ไม่ได้ภูมิคุ้มกันแล้วก็ต้องไปเสียเงินจองวัคซีนเอง
อืม
รอเป็นแรมเดือน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับการดูประสิทธิภาพของผู้นำนะคะ
อืมการมียุทธศาสตร์ ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ make choices ด้วยความเด็ดขาด
อืม
ใช่ไหม อันนี้เราจะทำอย่างงี้ตรงนี้เราแข่ง
อืม อืม
ตรงนี้เราไม่แข่ง ถ้าแข่งนี่เราจะชนะด้วยวิธีนี้ แล้วก็มีทรัพยากรหนุนหลัง
อืม
มีระบบติดตามควบคุมให้ incentive อะไรทั้งหลายที่เหมาะสม
อืม
แล้วก็ให้รางวัลลงโทษเนี่ย
อืม
เพื่อขับเคลื่อนให้ความเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าเกิดขึ้นเนี่ย มัน <tsk> ถ้าคนทำเป็นมันก็เห็นหน้าเห็นหลังจริง
อืม
ๆ